แถลงข่าวเปิดตัวโครงการใหม่ล่าสุดจาก SC Asset Corporation จำกัดมหาชนไหนขอซอเสียงใครที่เป็นแฟนๆของ SC Asset ส่งเสียงหน่อยเร็ว มากมายเต็มงาน Rare Item อย่างไร เพราะอะไรนะฮะ กับแบรนด์นี้แบรนด์โคฟครับ ซึ่งแน่นอนอย่างที่บอกครับ ได้ได้ซาวเสียงไปเป็นที่เรียบร้อยแฟนๆของ SC Asset มากมายก็จะทราบกันดีเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ และวันนี้จะได้ทราบกันแบมเปิดมาด้วยคำนี้เลยฮะ นี่คือโครงการที่เป็น Rare Item ทราบมาว่า reference condo เลยนะครับ ที่โอ้โห ก็เปิดตัวโครงการที่ สาม ไปเมื่อต้นปีนะ เรียนเชิญด้านบนเวทีตรงนี้เลยสบายๆนะฮะนั่งพูดคุยกัน ก่อนอื่นครับ คุณนกขออนุญาตเชิญทักทายวันนี้แขกผู้มีเกียรติมากันเพียบเลยฮะ
ค่ะตื่นเต้นเลยนะคะ วันนี้มากันเยอะมาก ก็ยินดีต้อนรับสื่อมวลชน แล้วก็บล็อกเกอร์ทุกท่านเข้าสู่โครงการโฮปลาดพร้าวสุทธิสารนะคะ อยากสร้างประสบการณ์ที่ดีรวมกันกับคนอื่นในพื้นที่ส่วนกลางนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า
อืม
Co-being Community ค่ะ ซึ่งก็เป็นแนวคิดหลักของแบรนด์โคบนะคะ และเราก็พัฒนาโครงการภายใต้แบรนด์
ยุพาพินครับ เชิญเลยครับ
เนี่ยเขาจะมีไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายแล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก
อืม
รวมไปถึงเขายังมีความคิด
โคบลาดพร้าวสุทธิสารนะคะ อย่างที่คุณนกบอกไปค่ะ เราแวดล้อมไปด้วยเซ็นทรัลสามสาขา แล้วกำลังจะมีอีกหนึ่งสาขา
เป็นส่วนหนึ่งส่วนส่วนหนึ่งกับสิ่งที่เขาสนใจแล้วก็ดีต่อโลกใบนี้
อืม
แล้วก็ในเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยเขาจะมีความเป็นส่วนตัวสูงมากๆ
สวัสดีทุกคนเช่นกันนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยค่ะ
เยี่ยมเลยนะฮะความพิเศษมากมาย งั้นเข้าเรื่องกันเลย ขออนุญาตถามคุณนกก่อนแล้วเดี๋ยว
โฮปนะคะ ถ้าจะ recap จุดเริ่มต้นมันมาจากการที่เราเนี่ยเห็นชีวิตของคน New Gen
อืม
ว่าเขามีไลฟ์สไตล์ที่มันแตกต่างจาก gen ก่อนๆ gen ก่อนหน้า
อืม
ถ้าใครได้ดูซีรีส์อย่าง Gelboys
New Gen
ครับความจริงก็คล้ายๆนิวเลยครับผมรู้สึกว่ามันคือการเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็กล้าแสดงออกครับการที่เรามีแบบสื่อโซเชียลหรือว่าเทค
เยี่ยมเลยฮะ เชิญเลยทั้งสามหนุ่มทักทายวันนี้แขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนมากันเยอะเลย
กล้าพูดกล้าแสดงออกผมว่ามีความเป็นตัวของตัวเองสูง
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้ว New Gen เนี่ยเป็น gen ที่เขารู้แหละว่าเขาต้องการอะไร เขาต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด
อืม
ผมว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินคำนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่า
อืม อืม
ของผมคงเป็นเรื่องจุดยืนแล้วก็การรู้จักตัวเองไวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่า
อืม
กล้าที่จะแสดงออกมี character เป็นของตัวเองครับ
เยี่ยมมากนะฮะ นี่แหละ New Gen ใช่ไหมฮะ
ชอบอ่า solitude นิดนึงชอบแบบอยู่คนเดียวบ้างมันจะมีแบบมุมที่เราอยากให้คนอื่นได้เห็นของเราแล้วก็มุมที่เราอยากเอ่อเป็น personal ของเราไว้เองด้วยครับผม
เออมีสองช็อตด้วยกันนะฮะ อันนี้ช็อตแรกนะครับ เดี๋ยวมีช็อตที่สอง
เป็นอาคารเป็นอาคารออฟฟิศเอ่อโทษทีค่ะ เป็นอาคาร commercial นะคะหนึ่งอาคาร แล้วก็ residential อีกสาม
อืม อืม
อาคาร ซึ่งเป็นอาคาร low rise แปดชั้นนะคะ
อืม
แล้วเราเข้ามาดูกันที่ facility ค่ะ เราเริ่มจาก lobby นะคะ ไปต่อกันที่ social lounge นะคะ
ว้าว
แล้วเราก็มี craft and co-space ที่เป็นที่ที่เรา provide ให้กับทุกอาคารนะคะ มาที่คอร์ตตรงกลางนะคะ เราก็จะมีกับสระว่ายน้ำขนาดใหญ่เมื่อเราเดิน
สื่อสารในแบรนด์โคบได้ดี คือไม่ใช่แค่อายุนะคะ แต่ character ของทั้งสามท่าน
แปลว่าอะไรในมุมมองของ New Gen <laughs> งงคำถามไหม
ฮะ
เออเออพี่นิวมา
ครับจริงๆผมก็รู้สึกว่าจริงๆ New Gen เนี่ยก็ในฐานะที่เป็น New Gen
ไปพบกันเลยครับกับหนุ่มๆ GELBOYS ขอเสียงปรบมือดังๆด้วย นิวไปและพีเจครับ เย้
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับเจลบีส่งเสียงหน่อยเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ มาเลย นี่แหละฮะ
ทำให้เราเรียนรู้ที่จะใช้มันอย่างเป็นประโยชน์มากขึ้นในการแบบตามหาตัวเองดูว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรแต่ในขณะเดียวกันเราก็จะมีแบบ
สารครับ ถ้าว่าด้วยเรื่องของของกินก็มีให้เพียบเลย ว่าด้วยเรื่องเย้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นิว
ครับสวัสดีครับผมชื่อไปนะครับไปมณภูมิครับ
พี่ไปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพีเจมหิดลครับ
นี่ New Gen อย่างแท้จริง แล้วก็พีเจนะครับ มาตอกย้ำถึงการตอบโจทย์ New Gen จริงๆ
แล้วก็เราใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ แค่ หกร้อย เมตรนะคะ จากสถานีโชคชัยสี่นะคะ เราเข้ามากันที่โครงการค่ะ โครงการนี้
นะฮะ ทั้งเนี่ยแหละทะลุลาดพร้าว สุทธิสาร ทะลุไปเหม่งจ๋าย ประชาอุทิศ โอ้โห หรือจะรถไฟฟ้า
เยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของอาคารสำนักงานขนาดใหญ่มากมาย
นั้นบอกรักเธอไป แล้วเธอจะรักกันไหมถ้าฉันเสียเธอไป
คนที่หล่อขนาดเนี้ยเป็นของคุณแน่
เธอไปรักคนอย่างเธอทำได้ไหม เธอต้องรู้แล้วว่า สุดยอดไปเลย
ก่อนแพ้ก็เธอแหละเริ่มเกมหน่อยเกมจนเซ็งแกล้งมาอ้อยคอยปั่นหัวได้ได้เล่นแงะใช่ไหมกับมาตรงกลาง
ก็แค่จะพูดว่ารักก็ game over ไม่ได้กลัวแค่ยังไม่แน่ใจ ไม่รู้จะเป็นเรื่องบ้าไปมาจะรักกันไหมจะฉันนั้นพูดไป จะบ้างหรือเปล่า ว่าฉันไม่ต้องการเป็นแค่เพื่อนเท่านั้น ไอ้บ้าก็แค่พูดคำว่า
สักครู่เดียวครับเพื่อภาพที่สมบูรณ์ที่สุดนะฮะ เรียบร้อยไหมฮะนะฮะรบกวนกล้องด้านหลังด้วยนะครับ พี่ๆที่ กล้องด้านหลังสุดเลย ด้านหลังสุดเลยฮะไปอ่า